สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้รอบที่ 3 กันแล้วจ้า ก็ยังคงมากับความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่าล่าสุดนะจ๊ะ ก็อย่างที่เห็นในวิดีโอกันเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยน้องลิซ่าของเรานั้นไปถึงปารีสกันแล้วนะจ๊ะ และถ้าเพื่อนๆสังเกตให้ดีๆ เห็นไหม มีพี่กงพี่กาดเป็นฝรั่งฝรั่งตัวใหญ่ๆ มากันเต็มเลยจ้า มากันประมาณ 3-4 คนนะ แล้วน้องลิซ่าของเราก็ได้รับการต้อนรับจากชาวปารีสนะจ๊ะแบบอบอุ่นมากๆ มีคนมาเดินจะขอถ่ายรูปจะให้ของขวัญ แต่พี่กาดก็มีการกันแล้วก็ไม่ให้เข้านะจ๊ะ ดูเหมือนพี่กาดในรอบนี้จะเป็นแบบ international นิดนึงนะจ๊ะ มีทั้งพี่ฝรั่งตัวสูงผิวขาว มีทั้งพี่คนผิวดำหรือต่างๆ อีกมากมายนะจ๊ะปนเปกันไป คือรอบนี้นะน้องลิซ่าก็ดูแบบเหนื่อยๆไหมแบบบินไปบินมาแล้วก็ดูแบบเศร้าๆนิดนึงแบบออกจากเกาหลีด้วยความแบบว่าเฮ้ยเหมือนแบบเราก็ไม่รู้นะว่าหมดสัญญาหรือยังแอดไม่อยากฟันธงแต่ก็สัญญาณมันไปทางหมดสัญญานะ 80% นะเพื่อนๆแบบไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับ YG แล้วเพราะไม่มีการ์ดของ YG มาส่งเลยนะจ๊ะแต่พอมาถึงปารีสปุ๊บชุ่มชื่นหัวใจไม่น้อยแต่น้องลิซ่าก็คงจะแบบว่า hurt hurt นิดนึงอะเพื่อนๆเหมือนอารมณ์เราเพิ่งออกมาจากครอบครัวใหม่ๆแล้วแบบว่าเฮ้ยฉันต้องไปจริงๆแล้วใช่ไหมแล้วมันอาจจะมีความเศร้าอยู่เล็กน้อยนะจ๊ะแต่ถึงยังไงก็ยังมีคุณแม่มาส่งที่สนามบินกับพี่วอนเจนะครับแล้วก็มาถึงสนามบินที่ปารีสเนี่ยอ่ะก็ยังมีประชาชนชาวปารีสนู่นนี่นั่นนะจ๊ะมาต้อนรับน้องลิซ่าจนถึงขึ้นรถกลับบ้านไปเลยนั่นเองนะก็ต้องบอกว่ารอบนี้อ่ะก็ยังดีที่มีความอบอุ่นต่อไปก็เห็นเพื่อนๆหลายๆคนบอกน้องลิซ่าน่าสงสารเฮ้ยเราอย่าพูดอย่างนี้ถ้าเราต้องการให้กำลังใจเลยเราต้องบอกว่าน้องลิซ่าสู้ๆน้องลิซ่าเข้มแข็งอยู่แล้วเรามั่นใจในตัวน้องลิซ่าว่าน้องลิซ่าเนี่ยสุดยอดนะจ๊ะเราต้องพูดว่าอะไรน้องลิซ่าเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเห็นไหมมีคนพูดคุยกับน้องลิซ่าเนี่ยแล้วก็น้องลิซ่าก็ยกมือขึ้นมาเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆถ้าเกิดอยู่ในคลิปใช่ไหมแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังกังวลว่าเฮ้ยน้องลิซ่าจะมีความนิยมตกต่ำลงไหมหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องกังวลจ้ะเพราะแอดได้ยินมาว่าแม่จีนยังมีความแบบติ่งตามน้องลิซ่าจัดหนักจัดเต็มในภาพที่น้องลิซ่าลงเมื่อวันก่อนเห็นไหมภาพแซ่บๆยั่วๆบดๆที่น้องลิซ่าเนี่ยแต่งชุดไป after party bornpink ที่แอดเคยทำข่าวไปแล้วเนี่ยแม่แม่จีนโอ้โหมาแห่คอมเมนต์กันเป็นจำนวนเป็นหลักล้านเลยนะจ๊ะพอเขาพูดคุยกันในกระทู้ของเว่ยป๋อเนี่ยหนักมากๆเกี่ยวกับภาพนี้โอ้เสี่ยวซ่า น้องลิซ่าของเรานั้นสวยแซ่บทะลุจักรวาลลุคพร้อมไปฮอลลีวูดลุคพร้อมครองโลกนี้แล้วนะจ๊ะแล้วบางคนเขาพูดถึงว่าจะยกที่ดินให้น้องลิซ่าแล้วหนึ่งกลุ่มนั่นเองนะจ๊ะถ้าไม่รักจริงเนี่ยเขาไม่ให้ขนาดนี้นะเพื่อนๆนะก็อย่าพูดเล่นไปนะจ๊ะเพราะว่าโอ้โหแม่จีนเนี่ยอยู่ทุกประเทศจริงๆที่น้องลิซ่าไปตามแบบโอ้โห support จนเราเนี่ยรู้สึกว่าขนลุกกันเลยหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะบินตามไปได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆเพื่อนๆซึ่งยังไงจังหวะนี้น้องลิซ่าไปถึงปารีสกันแล้วก็ขอให้น้องลิซ่าพักผ่อนกินอิ่มนอนให้สบายเลยนะจ๊ะแล้วก็เวลาที่เหลืออาจจะมีการฝึกซ้อมไปทงไปเที่ยวไปพูดคุยไปเจอคนนู้นคนนี้ก็เต็มที่กันเลยนะจ๊ะแต่ก็แอบขอแซวๆนิดนึงได้ไหมว่าเอ๊ะพ่อหนุ่มเฟเดริกเนี่ยได้จองตั๋วเข้าไปดูหรือเปล่านะอะไรอย่างงี้ <laughs> อันนี้แอดก็เสียมไปอีกนะเดี๋ยวมีคนมาว่าแอดแอดใจเย็นใจเย็นเอ้ยก็เขาตามจีบอยู่นะเขาก็แบบมาสนับสนุนน้องสาวเรานิดนึงอะเนาะอะไรอย่างนี้คนมันสวยช่วยไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> โอเคก็สำหรับคืนนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะจ๊ะมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตกันอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ก็เอาเป็นว่าฝันดีและราตรีสวัสดิ์กันก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย
Enjoy Paris, Lisa. Enjoy Paris. Yeah. Flag, yeah, flag. Flag.